ครับกลุ่มผมได้ทำสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาสิ่งประดิษฐ์ของกลุ่มผมชื่อเก้าอี้ทรงสี่เหลี่ยมทำจากวัสดุประเภท ไม้
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวรเมธ พลิคามินครับ อยู่ชั้นม.2/5 เลขที่36ครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายการผิวอ่อนดี เลขที่ 28 ชั้นม.2/5 ครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายศิวกร กิ่งแก่นจันทร์ ม.2/5 เลขที่14ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนนทวัฒน์ชัยปัน อยู่ม.2/5เลขที่6ชื่อเล่นชื่อไตตันครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายภูมิพัฒน์บุญปก ม.2/5 เลขที่35ครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายปัณกรพุทธิยัตครับม.2/5เลขที่38
เลื่อยไม้เป็นท่อนๆ แล้วตอกตะปูเข้ากับไม้ ฟัดกระดาษทราย
เออ
ทาและเกลียวเชือกเก้าอี้
มันต้องถ่าย
ทดลองนั่น